ปริญ ปริญ TV
กำลังเลือกรถไฟอยู่จะนั่ง
ว่าลอตเตอรี่
โบกี้ไหน
ของวัดมาหรือยัง
นั่งหัวขบวนเลย
นะ ยังไม่มา
โอเค นั่งครับ
งวดหน้ารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่แหละ
เลือกแล้วนะครับนั่งหัวขบวน
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน
ขบวนนี้ของเธอคนเดียวเลยนะปินปินเธอนั่งอยู่คนเดียวเลยเธอจองทั้งขบวนเลยนะคะ
นะ หลายๆท่านก็จุดธูป
ไอ้ยะไอ้ยะ ไปแล้ว
ที่มีเลข
โอ้โห 1 2 3
นะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวง
4
เพราะว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ให้กับทุกๆคน
5 6 มี6 โบกี้นะคะ
จะถูกรางวัลเล็กจะถูกรางวัลใหญ่
มาแล้วมาแล้ว โบกี้แรกหัว
นะก็ถูกกันเกือบทุกๆคน
ขบวน อันที่สองแมวกาฟิลอันที่สามตัวอะไรเนี่ยปลา
นะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราศิษยานุศิษย์พ่อแม่พี่น้อง
ช้าง หมี ไก่
ที่คืนนี้เพิ่งเดินทางมาถึง
เออไปแล้วไปแล้ว
มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
อ่ะ bye bye มาแล้วมาแล้ว
ขอให้ตั้งจิตตั้งใจขอ
แตะมือหน่อยแตะมือหน่อย
ให้ดี
แตะมือหน่อยแตะมือหน่อย
อย่าขอมากอย่าข่อหลายอย่าง
นี
นะ ขอพุ่งเป้าไปเลยอย่างเดียวเราจะขออะไร
โอ้โหเธอนั่งอยู่คนเดียวเลยเหมาทั้งขบวนเลย
นะ
นี่รอบเหมาหรือเปล่า
ท่านให้ นะครับโดยเฉพาะเสียงประทัด
นี่รอบเหมาใช่ไหมคะคุณแม่
เปรียบเสมือนเสียงของความสำเร็จ
คนเดียวเลย ไม่แบ่งปันคนอื่นเรื่องเลย
เพราะวัดหัวหินดังทุกวันดังทุกคืน นะ หลายๆท่านเพิ่งมาถึงเข้าด้านในปิดทองก่อน เสร็จแล้วก็มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณอย่างด้านหน้า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ววนอีกรอบแล้ว
นะ แล้วก็พระป่าลอยฟ้า
อ่ะตีมืออีกทีตีมืออีกที
อย่าลืมเป็นเจ้าภาพแผ่นท่องเททองหล่อหลวงปู่ทวด
นี
นะเป็นบุญใหญ่บุญหลัก้
ไปแล ว
ที่อยากให้พวกเราทำ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย